เหลือกี่อัน อันเดียวหรือ
หมดแล้วนะครับ
อ้าวเริ่มอีกคลิปใหม่ ตอนนี้กำลังกู้ขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยแล้วครับปลาพวกนี้ เอาไปปล่อยใส่บ่อกุ้งบ่อปลาซิวที่เรา ขุดไว้ใหม่ ซึ่งจะเติมน้ำไปนะครับ มาขึ้นทางนี้ที่มันไม่ชัน
นี่ขึ้นทางนี้นี่ โอ้ฟิล์มดูนี่ดิ ปลาซิวล้วนๆครับ
นะ
เดี๋ยวเอาเลย มาทางนี้ดิจะไปทำไมทางนู้น
ทางนู้นเขาเทปลาไว้
เออเทเราก็เท
อย่าไปวางทับวางข้างนอกก็ได้บนกระบะก็ได้
เออแล้วเราก็รีบเท เออ
เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ รีบแกะเข้า
โอ้ทำไมกุ้งฝอยมัน ฝอยแบบสุดๆอ่ะ
วันนี้เข้าดีมากเลยกุ้งฝอย
อันนี้ทำไมไม่เขย่าเนี่ยฉันแกะไว้แล้วฉันแกะไม่ได้เนี่ย แกะเชือกไว้แล้วแกะออกไม่ได้ โอ้เพิ่งระเบิด
ก็ลงไว้ตับไง มั่งไม่หมดมั่งช่างมัน
บอกกันยาดูอันนี้
มันไม่เข้าใจเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลงไปเองเหรอ ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวมันจะหมดเสมอ
ดึงไว้หน่วงๆเองอย่าบ่อยดิเอออย่างนั้นนั่นแหละช้าๆข้างล่างน่ะช้าๆเออ อย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆเองก็เข้าใจเองแหละ มันยังไม่หมดยังไม่หมดนั่นน่ะยังไม่หมด
นี่นี่นี่ นี่นี่ทางนี้นี่ ช่างแม่งเหลือมั่งก็ช่างมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงแล้ว มีปลาตัวหนึ่งเนี่ยปลดไปดิเนี่ย อืม
โอ้ยปลาซิวเนี่ยต้องรีบเอาลงนะเนี่ยปลาซิวเพียบเลยเดี๋ยวปลาซิวเนี่ยปลาซิวอ้าวเนี่ยเขาเรียกปลาซิวอ้าวเนี่ย
เออนี่แหละดีแล้วได้อะเอาเลยรีบแกะนี่ให้เดี๋ยวมันจะตายเนี่ย
เออ ฟิล์มช่างมันเถอะมันเหลือนิดนิดหน่อยอ่ะ
บอสก็บอกให้รีบเอา
อืม ตัวสองตัวก็ช่างแม่ง ไม่ออกหรอก
อืมป้ากัญญาดูนี่
เออ มันพอได้อยู่
ทำไมไม่เอาไปลองในนู้นเวลาเองกลางเห็นไหมร่วงเต็มเลยเนี่ยเองไม่สังเกตเลยเนี่ย กุ้งฝอยหลุดออกมาเลยเนี่ย
กุ้งหอยขมตัวใหญ่เหมือนกันเว้ย
เอาไปตรงกระมังสิเวลานั่นน่ะอย่ามาเอามันมานอกสิ หลุดออกหมดเลย
ปลาซิวมันพงาบพงาบไม่ไหว ปลาซิว
ต้องให้ออกซิเจนมัน
ตายไว ไม่ค่อยแข็งแรง
เขย่าข้างล่างเองอย่าเขย่าข้างบน นี่ทำอย่างนี้เองดื้อไว้ข้างบนอ่ะ ยกขึ้นสูงๆกว่านี้หน่อย
โอ้โหหัวอาหารเต็มเสื้อ
เห็นไหมมันมาเห็นไหมทำอย่างนี้มันจะลงมา ยกขึ้นอีก
นี่
ใส่หัวอาหารหน่อยเดียวยังไม่หมดเลยพี่
นั่นนะดิครับ
ปลดเลย
ถุงอันนี้มันถุงนี่ไงมันทีหัวอาหารไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อันนั้น
อันนี้แก้ก่อนแก้ก่อนเดี๋ยวค่อยยกขึ้นแก้ก่อนเนี่ยแก้เชือกนี้ก่อน
โอ้ทำไมกุ้งตัวเบ้อเร่อ
แก้เลยแก้ระวางลงนั้น แก้ออกให้เรียบร้อย ไม่ใช่กลางแล้วมาแก้มันแก้ยากเห็นไหม
โอ้มีปลาซิว
เราต้องเข้าใจที่จะทำงานด้วย
โหกุ้งโอ้ลูกคอฟิวเยอะได้วะของปากกันยา
อืม
อันนี้ก็มีอยู่เป็นบ้าง
เออ ปลาซิวตายง่าย
เอาวางลงปล่อย
ตายง่ายกุ้งยังไม่ตายง่ายเท่าปลาซิวนะ
ใช่ปลาฟิวนี่อื้อหือ
ปล่อยดิปล่อยปล่อย เอากลางทีเนี้ย
เมื่อก่อนมา ทำคนเดียวโอ้ยเยอะกว่านี้ปลาใหญ่ก็พอปลาใหญ่เต็มกะละมัง
อ๋อตอนตอนที่ลุงยอดยังไม่ได้มา
อืม
วันนี้ก็ไอยังเลย จะได้เท่าไหร่มั้ง
อะไร
ทั้งไอทั้งหวัดจะทนได้เท่าไหร่วันนี้ยกขึ้นสูงๆสิ
ได้เท่าไหร่ก็ทำได้
เออที่กุ้งตกปลาแล้วเว้ย
โอ้ยกุ้งฝอยมันสะดวก
ยกขึ้นสูงๆ
เก่งแท้วะ ตัวฝอยๆเลย ไป ไปเดี๋ยวเราไป เลือกลงสระเลย
ติดอยู่ในสองสามตัวเลย
ตาย
ทั้งไอทั้งเป็นหวัด เอาเสร็จหรือยัง
โอ้แต่กุ้งฝอยกระเดิดปะ
ไปเดี๋ยวไปบ่อ เดี๋ยวไปลงบ่อปลาซิวบ่อกุ้ง เอากระติกเอากระแป๋งขึ้นเร็ว อ่าวันนี้ก็จะมาปล่อยกุ้ง ปล่อยปลาซิว ใส่บอ ที่ว่าเตรียมไว้นะเด้อครับ มือนี้ก็เล่าบนไทยแหละครับเนี่ยครับกำลังขับขับข้ามมา เพราะว่าบ่อกับสระน้ำอยู่ตรงข้ามกันมีถนนขั้นกลางใช่ไหมครับสระน้ำที่เฮาอันนี้มาครับ นี่ครับคือบ่อที่ผม เคยอัพคลิปลงไปแล้วนะฮะเอากล้วย แช่น้ำ ลดความเป็นกรดเป็นด่างลงแล้ว มื้อนี้ก็จะปล่อยปลาซิวเหรอครับ ปล่อยปลาซิวกับกุ้ง อ้าวถึงแล้ว อ้าวเบิ่งเอาพี่น้องนี่นะครับ บ่อนี่ก็ใส่อ่า
เอาเอานี่เอาใส่อันไหนปลาซิวใส่อันไหน
ขี้วัวขี้ควายไว้
ปลาซิวใส่บ่อไหน
บ่อนี้ก็ได้ปลาซิว
เอาปลาซิวลงก่อน
มันมันปนปลานิลเปล่าดู
เราก็เลือกเอาดิ ไม่ใช่จะเอาลงหมดนะ
ปลาอันนั้นเนี่ยปลาอีหยังที่เธอเอาไป ไว้บ่อพุ่นน่ะบ่อแรก
โอ้เดี๋ยวเห็นบ่ดิเห็นบ่เนี่ย
เขาเอิ้นปลาอีหยังเกาะ
เห็นบ่เนี่ย
นี่เธอ
ไปนี่ มันรีบเอาออกปลาซิว
โลละสามร้อยห้าสิบพุ่นน่ะปลานั่นน่ะ
ปลาอย่าง
ที่เขาเอาไปเลี้ยงไว้บ่อพุ่นน่ะ ปลาเนื้อขาวๆน่ะ ที่มันติดมาเราให้บักล้านไปนะปลาอีหยัง
อ๋อ ปลาบู
ปลาบู
เออนั่นแหละ
โอ้
โลละสามร้อยนู่นจ้ะ
เนี่ย
สามร้อยหรือหกร้อยวะ แพงกว่าไอ้ปลาธรรมดาอีก
สะสมเลย
ตัวใหญ่เดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้นู่นหมดแล้ว
อืม เฮ้ยมันจะตายรีบปล่อยเองทำไมเอาไม่เอาไปตรงน้ำต่ำๆนั่นแหละยกไปมุมนู้นไป
ผมหาปลาตะเพียนอยู่มันไม่มี
ไปหาทำไมจะเอาปลานิล
นี่ปลาซิวกับปลากระดีนะเอาลงไปเลย
มันปลาซิวปลากระดียกไปตรงนู้นมันต่ำอันนี้มันสูงปลามันตกใจ
เนี่ยมันตรงนี้
เออ
เห็นไหมเห็นปลาซิว
ไปทางนู้นอีกไม่ไม่
เอออย่าไป ลงไปตามหรอกเออนั่นแหละ
เออเออนั่นแหละ เออ
ซาวซาวออกเลยปลาซิวกับไอ้นั่นน่ะ
เอาออกเลยเอาออกเลย
ปลานิลไม่เอานะ
ต้องค่อยๆอย่าโยนนะอย่าโยนค่อยๆวางในน้ำ
ไม่ได้เอาตะกร้ามาว่ะเธอเดินไปเอาตะกร้าเล็กมาปะ
ใช่ อืม
ก็ดีเอาเลยใช่ไหมปกัญญา
ตะกร้าเล็กมา ฮะ
ก็ดี
เออกระดีก็ใส่เลย
เอาเดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาก่อนนะครับ
กระดีกับปลาซิว
คลิปนี้
ปลาซิวเยอะ